ระบบพวกนี้
ส่งบ้านไผ่เมืองพลนะครับผมพี่น้อง
คันจะเบิ่งนั่นเพีย เพีย ตัวยางเพีย ตัวมันจะดี
เออ นะครับ เปลี่ยนเอาครับ
เดี๋ยวมันยาง มันเป็นเอายางนั่นก็มา เพิ่นก็ประกาศซื้อให้ได้นี่ มันหลายบาทหนึ่ง
นี่นะครับ บ้านไผ่นะครับผม นะ เดี๋ยวนี่ครับ
มีกล้องด้วย ว้าว เอายางนี่จะบ่เปลี่ยนให้เด็กเลย ฮะ ยา
อันนี้เป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ อะไรครับผม
ยางบ่เปลี่ยนให้บ่ค่ะ
โอ้ย ถ้าเปลี่ยนก็เพิ่มให้อีกแล้วครับ เพิ่มให้ผมอีกที
แม็กบ่นี่
แม็กเดิมโรงงานเลยครับผม
โอ้ย นึกว่าจะเปลี่ยนยางให้เว้ย
ไอ้ ถ้าจะเล่นบลูทูธนี่ เอาอีเมลแต่ขวางเขาเด้อ ใส่อีเมลเข้าไป มันจะเล่นบลูทูธได้เลย ไอ้เล่นยูทูบ เล่นยูทูบครับ เพราะว่าผมบ่ได้ให้อีเมลเด้ อีเมลผมบ่ได้ ต้องเอาของเจ้า เออ
เฟซบุ๊กก็เล่นได้นะครับ
เล่นได้ เฟซบุ๊กก็เล่นได้ครับ เล่นเฟซบุ๊กเล่นหยังได้หมดเลย
ซ้ำโทรศัพท์
ครับ คือโทรศัพท์เครื่องหนึ่งแหละครับ เพราะว่าเครื่องนี้แพงเด้ จอข้างหลังนั่น ของที่มากับรถนะ เอาไปใส่รถเจ้าได้นั่น อยู่ข้างหลังนะ อยู่ข้างหลังเบาะนะ ข้างหลังนะ ขวาเราเด้อ ขวาเรา เออ นั่นจออยู่ข้างหลังเลยนะ อยู่ข้างหลังนี่ นี่ ในหลังเบาะนี่ไหมครับ นี่ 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 ครับ มันเล่นได้หมดแหละ ยกเว้นถอยหลังครับ เออ ยกเว้นถอยหลัง ครับ มากับรถเลยนะครับนั่น
เปลี่ยนรถไปเลยมั้ย
ก็คือผมโทรไปถามแล้วว่า คือเวลาเราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บนี่กล้องมันไม่ทำงาน แต่ว่ากล้องนี่กล้องใหม่ แต่จอนี้มันไม่อ่าน แล้วก็เลยบอกว่า สิเอาจอใหม่บ่ ผมว่าสิ แล้วว่าเอาเลย ก็เลยใส่ให้ เพิ่นก็เลยว่าไอ้ตัวนั้นของมากับรถเนี่ยให้เอามานำ เพิ่นว่าราคาไปใส่นะครับ ครับ ครับผม เอาไปใส่ได้เลยครับ ใส่ได้เลย ครับ
มันศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ เอา เดี๋ยวขอเบอร์โทรเลยนะ เดี๋ยวว่าค่าหัวค่าละหมื่น
โอ้
เขาจะได้เป็นพี่น้องกัน
ครับผม กินกินไปไปเลย กินกินไปไปเลย ครับผม
อยากได้เอาไปเบิ่งดู ให้อยากได้ก็จะโทษ
อยากได้จังได๋ล่ะบาดฉันกินไปแล้ว
ยังไม่มีรถนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีรถ รถหมด
ป้า โทรมาเล่นตัวป้านั่น
บ่แม่น มันบ่มีรถอีหลีตัวนี้ แม่นสิให้คันละ 200,000 ก็บ่มีรถ เพราะต้องไปหารถก่อน รถหมด ครับ รถหมด ขั้นที่เพิ่นจองไว้นั่นขั้นที่เพิ่นจองผมไว้นั่นที่แรกเพิ่นว่าสิเอานั่นล่ะเพิ่นเห็นตัวจีเพิ่นก็เลยเอาตัวจีเลย เพราะมันบ่ค่อยมีตัวจีมัน
บ่ต้องไป เอาฉีกกระดาษก็ดอกเอาแมงมุนี่ก็ได้ดอกว่าสร้างเพิ่นรับประกันนะ
โอ้ยก็ดูแลล่ะอันใดบ่ดีเฮาก็ค่อยดูแลเอาเพราะว่าทำไมเฮาจะบ่เบิ่งเลยมันก็บ่ไหวเนาะมันป่าเนาะ
แล้วก็ธรรมดาละนั่น ธรรมดา
เออ
แต่ว่ามันมีหมดของมีนี่มัน
ครับเบิ่งเลยมันก็เสียแล้ว
965 7ที่นี่มา
อยู่แต่ว่ามัน
โอ้มีรถหลายคันตัวนี้เนาะ
บอกแม่ 9557แม่ซื้อเอาไปสั่น
บ่แต่รถเลยตัวนี้ หาแต่เงินเติมน้ำมันอย่างเดียว
ได้57ตัว
ไอ้เรือท่อน้ำแตกตัวนี้มันบ่ได้บอกเลยครับมันเสียอะไรในเครื่อง มันอยากเสียมันก็เสียเลย
แต่ผมมาจังเบิ่ง บัก5 6 7เนาะนี่เนาะ
ลองซื้อเบิ่งนี่ผมยานมันออกอยู่นี่ผมว่าสิซื้ออยู่กัน657แต่มื้อนี้ไปซื้อลอตเตอรี่เขาว่าหลักหาหลักหกหมดบ่รู้ว่าเลขมันสิสูงหรือเปล่าครับเห็นเขาว่า
เรื่อง
ก็พอขี่อยู่นะครับราคานี้ดีกว่าเป็นหนี้เป็นสินเนาะปาเนาะดีกว่าไปผ่อนหนี้เขา
แม่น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  โอ้ง่ายๆเลยพูดได้กินนี่ยุคนี้มันหายากหากินยาก
ครับ มันอาจจะบ่ค่อยเนียนบ่ค่อยเนียนคือรถของเจ้าดอกเพราะว่าของเจ้ามันรถบ้าน ตัวนี้มันก็สิตำหนิแน่เด้อ ครับ
รถนี้มันเป็นรถ
ไอ้อาจสิบอกไว้ก่อนแหน่จักหน่อย
โอ้ยอันนี้มันจะไปหลายแล้วเหรอนี่
ครับครับ
เอาไปขี่ตำหมาตำหยังไปแห้งแล้วนี่
ข้างหลัง
มันรถก๊อกแล้วนี่
ข้างหน้าขยับได้บ่ได้บ่
ครับ ตัวนี้ผมอัดใหม่ได้อครับอัดใหม่
เบิ่งของผมนะ
อัดใหม่
ขยับได้ขึ้นรถกระบะ
ขยับบ่ได้นะครับอันนั้น
แน่นเลยครับ
แน่นเลย
อัดแน่นเลย
แล้วตัวเนี้ย
เอาไป
อัดแน่นเลย
แม่นครับผมอัดแน่นเลย
เอาดาวมา
บ่มีรถ
บ่ต้องยันเด้งคือจังซี่เด้
บ่มีเด้งบ่มีเด้ง
นี่บ่ต้องยันเด้ง
ถ้าแสดงเอาตัวคลิปออกไว้บน
แม่นครับผมกิบมีครับข้างในมีกิบครับ
คลิป
ข้างในมี
ครับมีกิบ
เปิดไฟเลี้ยวไฟสายไฟสูงไฟต่ำไฟนั่นดูอันนี้มันติดป่ะเนี่ยไฟอ่ะ
ติดเบิดครับ
ติดครับผม
ไหน
ติดเบิดทุกหลอด
หมอลำมีบ่
โอ้ที่บ้านเขาว่า
พอดีแล้วว่าได้เบิ่งหมอลำเอาไป
ติดเบิดทุกหลอด ไฟสูงเหมือนกันครับ
อันนี้ไฟสูงได้แพลว
ไฟสูงครับ ไฟต่ำจริง ไฟต่ำ
ไฟต่ำมันยังสูง
ไป ก็ เอาไว้ไปฟังลำนะครับ ซื้อไว้ฟังลำ
ไปซ้ายขวา
ไม่ขายเราดูดิ
เอา อยู่ใส่พ่อ พ่ออยู่ใส่
ไม่มันจะแก่ง
โอ้
นี่นะอันนี้ FC นะครับผมที่นำ
ไฟทางนี้ก็แจกว่ะ เอา
มันแล้วแต่หลอดมันครับผม
เพื่ออยากได้
แล้วแต่หลอด ครับขึ้นอยู่กับหลอดมันครับ
หลอดไอ้หลอดอัน
หลอดใส่งานมาหลายก็บ่หลาย
เอาหลอดอันมาใส่
เว้ยเฮ้ยไม่ใช่รถตาเต้มือพ่อจะได้ปิดเหมือนกับสิบล้อ
หลอดเอาซีนอนแล้วครับผมเอาแบบที่ว่าเป็นของสปอตไลท์
แม่น
ตัวละ 200 300
รถตาเต้มืออย่าปิดอย่างกับสิบล้อตึ้มตึ้ม มีแต่ละเที่ยวว่าเป็นพวกเขาหลอกอ่ะ
แนะนำอยู่หรอ
ฮะ
แนะนำอยู่ราคา
ครับผม
ก็บ่ถึงว่ากับแพง
มันคือ
ก็บ่ถึงว่ากับถูก
รถของพวกนี้นี่ ถ้าแม่นว่าถามว่าผมเฮ็ดแบบราคาถูกได้บ่ผมก็เฮ็ดได้อยู่เด้แต่ว่ามันสิบ่ค่อยงามแหม
แม่น
คือเฮาตัดตัวนั้นตัวนี้ออกจังซี่นะ ถ้าถามว่ารถผมนี่เฮ็ดให้มันใกล้เคียงรถบ้านได้บ่ผมเฮ็ดได้คือกันนะครับแต่ว่าพอผมเฮ็ดสูงๆขึ้นไปคนที่บ่มีเงินซื้อ แต่ถ้าอยู่ส่ำนี้คนเขากำลังมีเงินซื้อแหม
แม่น แม่น
ครับ
อันเชียถ้าเขาเอาสีอีกเอาเป็นแบบสีอีกสีหนึ่งสี สีแบบสีเงินสีหยังสีดำ
ได้ได้ครับได้
เพิ่มเงินบ่ค่ะ
บ่ได้เพิ่มราคานี่มันคือเอาครับบ่ได้เพิ่ม
ทั่วอาณาจักร
ยกเว้นเป็นสีแบบคล้ายๆเป็นสีพวกสีคือพวกน้ำแฟนตาอันนั้นจะเพิ่ม พวกเป็นสีแบบสีโป่งน่ะตัวนั้นเพิ่ม มัน
เป็นแบบพวกที่รู้ใส่บัดบ่
แมนเป็นสีรูใส่เลยนี่
ตัวนี้เป็นขาวหมด
ขาหมกตัวนี้แต่ว่าถ้าเป็นพวกสีแบบที่ผมพ่นไปแล้วมันบ่เกาะตัวนั้นที่แพง
พรุ่งนี้เอาไปล้าง
คนสีหลาย
นี่เป็นเขาหมด
ครับ
อันนี้
สีดูปองนี่เข้ามาดูปองนี่ตัวนี้คือ พวกทินเนอร์ พวกสีห้องพื้น พวกสีเม็ดเนื้อสีพวกเล็กเกิดต้องเป็น 2K มันเลยตั้งเขาเรียกดูปอง ครับ
อันนี้หมายความว่าเพิ่นโอนร้อยมาเรียบร้อยแล้ว
รถคันนี้ผมขายไปบึงกาฬเรียบร้อยแล้วโอนเป็นเรียบร้อยของเราหมดแล้วเราช็อตเรื่องเงิน
อืม
เราว่าเงินพอดีมันเป็นช่วงจังหวะช่วงโควิดพอดีเงินมันหมุนบ่ทันเขาก็
ฟิล์มกระจกหลายปานใดนี่ อย่า
อืม
เลยขายมาให้ผมผมก็เลยเดี๋ยวเอามานี่
ฟิล์มกระจกฟิล์ม
ครับ
อืม
เท่าไหร่นี่
ฟิล์ม60%ครับ
ก็นี่ละ
มันบ่เห็นหงบ่ครับ มันมืดโพดบ่หรือจังได
จังแล้ว
ไม่เหมือนดอก
แต่กลางเว้นนี่พอดีเลยแต่กลางคืนนี่สิมืดแน่จังหน่อย
กระทำไปสั่นละเพื่อประดับความรู้
<laughs>
ทำควรไป
รถนี้มันเป็นสีนี่อยู่นั่น
สีนี่เลยครับผมไปโอนกับไปโอนธรรมดาบ่ได้ไปแจ้งหยังครับ
มันบ่ได้แก่ง
บ่ได้แจ้งครับโอนได้เลยครับ แต่ว่าเวลาไปโอนขอนแก่นมันต้องได้ไปสองครั้ง คือไปยื่นเรื่องย้ายก่อนย้ายมาจากบึงกาฬมาก่อนมาลงนี่ก่อนเขาจะได้เป็นฝ่ายขอนแก่นเลย ย้ายมือนึงแล้วอีกประมาณจัก4 มื้อ 5 มื้อเดี๋ยวคนส่งเขาจะนัดไปเอาป้ายใหม่ ไปประชาสัมพันธ์เลยมื้อแรก
ใช่
เอาของเขาก็เวียนง่ายๆนะ
ถ้าเป็นคนรถขอนแก่นนี่บ่ต้องย้ายเออถ้าเป็นขอนแก่น
มันบ่ได้ง่ายดอกมันเป็นรถเขาออกรถใหม่ดิเนาะมันเป็นนั่นสิรถมันรถขอนแก่นดิ
เออ
รถกระป๋องเราเอาจาก
รถถ้าอยู่ในขอนแก่นนี่
เปลี่ยน
แต่คันนี้ก็ยังได้เปลี่ยนค่ะแม่
ง่ายคือกัน เขาโอนร้อยหมดดิ
คันนี้จากกรุงเทพมาก็ได้เปลี่ยนเป็นขอนแก่น
ลอยวันเดียวเด้อ
เออ
เออเดี๋ยวไปจะเสือสองมือบ่สองครั้งบ่ ต้องไปสองครั้งเด้ครั้งแรกนี่ต้องไปยื่นเรื่องย้ายก่อน วันเดียวไม่เสร็จ
อ๋อ
เออ วันแรกนี่เราไปยื่นเรื่องย้ายมาว่าจะมีความประสงค์ว่าจะเอารถคันนี้มาใช้ในเขตจังหวัดขอนแก่น แล้วเขาก็จะเสียเงิน55 บาทในการ
โอนง่าย
ยื่นเรื่อง
ยื่นเรื่อง
แล้วทีนี้คนส่งเขาจะนัดว่า ถ้ายื่นเรื่องวันจันทร์นี่เขาประมาณวันศุกร์ก็เอารถไปเป็นไปตรวจสภาพแล้วก็เอาป้ายใหม่มาเลย
อืมพอไปเขา
ครับ ไปเป็นป้ายขอนแก่น ครับแม่นครับ
ไปโอนย้ายมาก่อนไปโอนย้ายมาจากบึงกาฬก่อน
ครับแต่ถ้าเราไม่อยากยุ่งยากเราก็ขี่ไปบึงกาฬโอนวันเดียวที่บึงกาฬจบ ไม่ต้องไปยื่นเรื่องย้าย
แต่ว่าเป็นไปที่แบงขอนแก่นคือเก่า
บ่เด็กจะไปโอนอยู่บึงกาฬก็ได้เป็นไปบึงกาฬถ้าโอนอยู่ขอนแก่นก็ได้ไปขอนแก่น
รถกับบ้านเฮามันรถขอนแก่นเนาะ
3 เดือนให้จะไปโอนเลยเนาะ
ครับผม แต่ว่าขั้นตอนของมันต้องไปยื่นเรื่องย้ายมาก่อนย้ายเรื่องนะมาที่นี่
ได้ ได้ ได้
เออ
ได้แต่ว่ามึงอยากเป็นข้าราชการสร้างสิ
มัน
อยากเฮ็ดทีเดียวมันทีเดียวมันแล้วรวดตัว
เจ้าของเรานี่แห้งอยากให้โอน เขากลัวไปฝ่าไฟดงไฟแดงหรือไปทำผิดกฎหมายปุ๊บเขาจะเดือดร้อนเจ้าของเขานี่
แม่น
เขาบอกให้เอาซื้อมาก็รีบโอนหน่อยนะเจ้าของเขานี่
อืมอืมอืม
เขาก็ยันเขาไปเฮ็ดเจ้าไปส้นคนตุ่มปุ๊บเจ้าถิ่มรถปุ๊บ
เออเออเออ
ผู้ช่วยบ่แม่นเจ้าได้พูนเจ้าของเก่าเขา
มันบ่แม่นช นคนแล้วพาไปขุนเฮโรอีนนี่นี่
ครับ แม่นครับนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละที่มองเขายันนะนี่เดี๋ยวคลิปนี่ผมมาไปลงเนี่ยเขาก็เห็นโอ้ย
เจ้าจะบ่ได้ยาก
รีบไปโอนเด้อมือเขาสิโทรมามื้อเช้าบอกให้เพิ่นโอนเร็วๆนี่เด้อเขาสิโทรมาเลยแต่เบิ่ง
ไปโอนไปโอนขอนแก่นไปโอนร้อยไปโอนร้อยมาเรียบร้อยแล้ว
เออ พอเราคือบางครั้งนี่เขาก็ไม่สบายใจเนาะเพราะเขาได้ขายออกมาแล้วเขาอยากให้รีบโอน
เพราะว่าเพิ่นมาเฮาละ
โอ้
แม่นครับ
กลุ่มคน ทุกอย่าง
มันเปิดเพลงมาได้เดี๋ยวนี้ไง
เขาบลูทูธอีเมลอยู่ครับเพราะตัวนี้มันต้องใส่อีเมล อีเมลของไผของมัน
มีแผ่นซีดีพอดีเดี๋ยวไดโนเสาร์กัน
มีโอ้ยมีแผ่นกัน <laughs> มันตัวเนี้ยมันบลูทูธเล่นได้อยู่แต่ว่าเขาจะไปเล่น YouTube เล่นหยัง Facebook เล่นหยังบ่ได้ใช่ไหมมันต้องเอาอีเมลเข้าไปก่อน
บ่อีถามมา
เครื่องเสียงนี่เล่นได้หมดทุกอันตัว
แบบไดโนเสาร์มันมีอ่ะ
เล่นได้ทุกอย่างครับผมได้ทุกครบชุดเลยครับผม
มวน ดังจึงไม่แต่ที่
สิเบิ้งไอ้ที่นับสิเบิ้งแผนที่เบิ้งหยังในจอก็ได้หมดเลยแต่ว่าต้องใส่อีเมลเข้าไปก่อน
พี่จังโทรศัพท์นะครับ
ครับ มันคือโทรศัพท์เลยเนี่ยนั่น
บอกครับ เอาอีเมลโทรศัพท์เข้าไป เปิดอีเมลในบลูทูธใน YouTube
เจ้าใส่อีเมลไปแล้วเจ้าก็กดโทรในนั้นเลยกดโทรในบ่ต้องใส่โทรศัพท์กดโทรในนั้นเลย ครับ คลิปที่สองนะครับ จะให้เป็นไปทดสอบนะครับเนาะ หาได้เงินเติมน้ำมันไว้หลายนะครับ
มันเช็คน้ำเช็คมันเอา บ่ทันหัวใจมันคือเป็นสละจ้ะ
มันก็สิมันสิฮู้ใจนำกันนั่นล่ะเพราะว่าอันผู้ซื้อมานี่ก็ยังขับรถบ่ได้เก่งคือกันรถมันก็พอดีล่ะ
ร้อนข่อยเก่งโอ้ขับง่ายอยู่ขับง่ายอยู่
บ่แต่รถมันขับง่ายอยู่แต่ว่าพูดถึงว่ารถพวงมาลัยมันก็ตรงดีอยู่
ครับ
เรียนรู้เอาทีละหน่อย
พูดถึงว่า ผู้ซื้อนี่ ก็
เพราะอยู่นี่มีรถหลายประสบการณ์คือสิหลายอยู่แล้วเพราะว่าอยู่นี่รถจักเท่าใดคันเนาะนับบ่ถ้วนเลยพุ่น <laughs> กว้างกันดีๆอยู่
พอดีเก่งเก่งกับรถพอดีก็
ครับ
สิ
ขยันเบิ่ง
คนก็สิเก่งขึ้นรถก็สิฮู้ใจรถพอดีมันต่อไป
ครับผมครับ
เพราะว่าคนก็ ถ้าไปขับขี่ยังบ่ได้มีอยู่
นะครับ ตรงนะครับผมพี่น้อง
แม่จ่อยมันเอารถไป
สูบเนี่ยได้พี่น้องได้นี่
ปีนฟุตบาท
นะครับบรรยากาศนะครับพี่น้อง
ก็ให้เจียวฟุตบาทกับปีนฟุตบาทเอา
รถไป
ครับ
กูกวาดมาไปตรงไหน
รุ่นนี้นะครับเนี่ยคือจบไหม
เออพ่อออกมาจากห้องค่ะเนี่ย
ออกมาตั้งแต่6 โมงครับผม ครับพี่น้องนะฮะ มาแล้วครับมาแล้วนะครับ นี่นะครับ
นั่นไงมันมาแล้วอีกหน่อย
ครับมาแล้วนะครับพี่น้อง
พี่อยากได้ไหม
เฮ็ดทดสอบนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่น้องขออนุญาต พักกันถ่ายคลิปไปก่อนนะครับเนาะคลิปหน้าเฮาพอกันใหม่นะครับ ขอบคุณในไลน์นะครับผมสำหรับพี่น้อง FC สุหมองสุ สุหมองสุบอลนะครับผม นะครับ เป็นเครื่องดูโอนะครับรถปี2011นะครับผมนะคันนี้นะครับ รายละเอียดก็เฮาเก็บให้ได้บ่หมดปานใดก็ต้องไปเบิ่งเอาอีกทีนึงเด้อครับเด้อนะครับ เรื่องรายละเอียดนะครับ
เอา มันดังอ่ะ ดังวะ ดังเบล โอ้มันไม่ได้ใส่ แล้วมันไม่คาดเบล มาทำสัญญาไม่มาใจไปจะได้ซื้อเบียร์มาสู่เขากิน เอาเสียมานั่งข้างในเดี๋ยว
ครับผมครับผมครับ
นี่เก็บผ้าเขาแล้ว
กินเขาแล้วมันหาเขาสิ
เจ้าของคนซื้อนะครับผู้ซื้อนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผม